ฟาร์มบามันนะคะ เสร็จลูกหย่านม เสร็จลูกเป็นสาว
กินง่ายอยู่แล้วของเรามัน
แล้วก็เซตวัวท้องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะลงไปดูวัวนะคะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าวัวเจ็บท้องแล้วนะคะ ไปเบิ่งวัวพี่น้องว่าใกล้คลอดหรือยังนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไม่มีคำว่าที่เธอสักคำมาแล้วค่ะ มีคือหัวเปียกหมอดหยอดไปเล่นน้ำมาบอกบอกมึนคือใหญ่ไว้แต่ละคุยหน่อยขุนเดชมันแลนอยู่ว่ะมันใหญ่แล้วอยู่เด้นี่ แม่เพิ่นพี่น้องท้องอ่างดีดีได้คุ้ยตึนตะว่าไปวงไก่บักเท่าอยู่ใสอีกเฮ้ย
ลาเป็นผู้เรียกที่นี่
หล่าเป็นผู้เลือกคักเนาะเอาไปย่างสู้แม่กินไป พี่น้อง อันนี้ท้องแล้วใกล้คลอด ใกล้คลอดนะคะ เสืออาหารมาได้เบิดหน่อยเด้พี่น้อง อันนี้ก็ผสมแล้วคันผสมแล้วตึงขึ้นรถน้องง่วนี่เนาะ นี่พี่น้องท้องแล้วเด้นี่ เพราะว่าได้สองเดือนแล้วบ่ขึ้นอีกแสดงว่าท้อง ตึงขึ้นรถทำตัวได้ท้อง
มาตาก็แห่มาตาก็แห่เรียน
ฟาร์มวัวค่ะ
กูไปของต้องกูเห็นแล้วโอ้ยนะโอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็อ้วนพ่อพันธุ์นะคะ
ให้เราจะไปหาดอก
บอกดีคืออ้วนเหรอล่ะ
อ้วนสายเหนียงกินแล้วก็นอน
สือมันเฮ็ดหยังมันร้องเพลงสมบ่
จังหวะเราเรื่องนี้นะแล้วก็นอน
ออกบ่มื้อนี้บ่ออก ดากบกคักล่ะได้ล่ะฮะมันก็สิเก็บท้องเน่าแน่ล่ะล่ะข่อยลงมามันก็ลุกนอนอยู่มัน มันทายออกก้อนน้อยๆนึงแหมก็สิว่ามันเจ็บท้อง
เอาหมูมากินหมูย่าน่ะ ย่านหมูอ่ะ
รอคลอดนะคะ
ตัวยังแดงอยู่ตัวจะป่านช่วงนั้น
จะคลอดแล้วพี่น้อง
อ่ะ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 มา มาเอากินดีเอาไล่สิต้องดี
ตับแห้งกันเลยตัวห่าง
เอาลูกเธอไปใส่สาว ลูกคนไปใส่ล่ะ
พี่ งอกงอกอยู่พี่
โอ้ยละมาอย่างน้ำเขาไปจังใด
มันเข้ามาแต่ที่เนี่ย
คุณพ่อ
เอา
ขอ
วันก็เอาหัวหัน ที่ว่ายืนเฉยอยู่ อยู่ทั้งคน ทั้งคน
นี่ฮะญาติหมูชนบ่มากิน เอาให้อยู่ต้องหุ่นไป พี่พี่พี่อ่ะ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  อ่ะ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 พี่พี่พี่ พี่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 อ่ะ มา
ย่านตัวใดซน
นี่แล้วนี่สองตัวนี่
ส้นกันได้พี่น้องง่วงก็ได้ พี่น้อง เขาบอกว่าอันมีฟาร์มง่วน มาตรวจสอบสันเอ้ยกับเบิ่งอันข่อยแหน่ข่อยเลี้ยงมาจักปีแล้วเซตนี้เป็นเซตลูกหมดเลยนะคะ มันก็ออกลูกไปน้ำเนาะพี่น้อง ก็หลายตัวของบ่ได้ขายจักเทือ
เป็นราคาที่
เออ ห่วยปีหน้านี่มาเบิ่งแฮงสิหลายกว่านี้อีก วัวนะคะฟาร์มวัวนี่เลยค่ะ อันนี้ก็เห็ดฟางนะคะ อันนี้สวนผักคุณพ่อเห็ดฟางบ่เป็นดอกบ่พ่อ เห็ดฟางบ่ออกดอกบ่ สวนผักค่ะ ธรรมชาติบ้านสวนนี้ลุยจ้า นี่สวนผักค่ะข้างบักทั่วบ่นั่น
อืม
บักโม่จะปลูกใส่
อยู่หันแล้วน้ำมูนั่นแหละ
คือบ่ข้าวโพดว่าปลูกนะพอ
เป็นไปได้
หืม
เกี่ยวหัวงามงาม
ยัง
โง่
บักโม่ก็มีเลยพี่น้อง
ยังบุกนั่นน่ะ
ว่าตูประตูดันมัน
ออกหัวหัว
ประตูดันมันประตูดันประตูไว้
บรรยากาศบ้านสวนนี่เลยค่ะ
เก็บนั่นแล้ว
ใส่หลายหลอดซุ่มก็หน่อย
ในร้านคือวัดข้าวดี แค่นี้ก็ว่ามือละสอบกลัว โอ้ว่าหน่อยเด้
แต่ว่างัวน้อยซุ่มเนียนออกนมวันแปดเดือนจังออกอันบ่จอยเนาะ เสร็จซุ่มเนียนจนว่าใหญ่ซ้ำซุ่มนี่ล่ะพี่น้องซุ่มนี่ออกออกนมหกเดือน
เอาให้ทั้งพี่เราไปทั้งพุ่นบานอีห่านี่ เนี่ย ยานมูล
คุณพ่อนะคะ
แค่
ฟาร์มวัวไม่ลุยจ้า
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
บรรยากาศพี่น้อง
เนี่ย อะไร น้องยามจะใส่
ตอนนี้รอคลอดนะคะ
น้องยามจะใส่อยู่ ไปเห็นมันมองบ่ได้ไปไปเอา
นี่บอกไปเอาวังหันนะ ไก่
บ่ซุ่มนี่ซุ่มมันของ ซุ่มไม้กินก็เอาลบลงมา
ว่ามันไปอาศัยตัวไปซื้อวังหันกับลูก
คือเขาไม่มา
เฮ้ย
ชนะยกสองไกวินเนอร์มานี่
เอาไก่วินเนอร์ไปตีบ่มึง
เออแบบเก่ง
อันนี้วัวเอฟมีสองตัวนะคะ ท้องแล้วด้วยพี่น้องนี่ใครอยากได้มาเอานะคะเนี่ย สวยๆเลย
พ่ออยู่พ่อเราไม่ถูกออกคักแล้วว่ะ แรงมันแรงแล้วว่ะ
เมื่อแรกนี่ร้านนี่
มันออกครับ
รุ่นพี่น้องมาสิออกงามใด
โอ้ยบ้านผมบอกคือหลอดมันใช่เหตุหมดลืม
ผู้สมมาวันที่สิบสอง
ฮะ
ผู้หมอมาหมอมาสมเบิ่งว่า
แจ้งเรื่องเดียว
สิบสองอะไรอย่างที่แม่งได้ออกมืออื่น
ออกมือแรกนี่ร้านนี่ซ่อมที่ดีรวด
มันนอนมันเคลียร์ดินพอน
เพราะว่ามัน
มือลงมาจะตีสามเฮ็ดสวนแล้วมันได้แก่งอยู่
เพราะว่ามันดันขี่ก้อนน้อยๆคอลอยแคลแล้วนะ
เออมันเก็บแล้วมันอีกก่อนหน่อย
คอยเบิ้งอยู่มือเศร้านี่คอยลงมา
มัน
มันด่ามันลั่นน่ะ
มันลั่นแล้วด่ามัน สิคลอดแล้วพี่น้องมารอดู
มันกดดินทนทนนอนแมว
ออกก็รอบแล้วคุณละ
นะคะ
มันกินเงี้ยดีๆอยู่นี่
กดดินทนทน